ตอนนี้นะคะหลายๆคนนะคะเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรไทยนะคะเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราในอีกทางหนึ่งด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกระชายขาวเอ่อฟ้าทลายโจรหรือโพโพลิสพวกนี้นะคะสารสกัดเขาบางตัวของเขานะคะมีส่วนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้นะคะอย่างอีฟเองนะคะเวลาออกนอกบ้านอีฟก็จะพกแมสพกเจลแล้วอีฟก็จะพกสเปรย์กระชายขาวตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์กระชายขาวผสมโพโพลิสนะคะซึ่งเอาไว้ใช้งานแบบนี้ค่ะก็คือ เราจะฉีดเข้าลำคอนะคะอีกถอดแมสออกมาฉีดสเปรย์ตัวนี้เข้าไปนะคะซึ่งสกัดจากกระชายขาวแล้วก็โพโพลิสนะคะมีส่วนช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะไม่ให้ลงสู่ปอดเราฆ่าเชื้อได้ในลำคอนะคะตัวนี้นะคะคือมันมีส่วนประกอบของกระชายขาวนี่แหละค่ะแล้วก็โพโพลิสด้วยที่ทำให้อีฟรู้สึกว่าแตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากนะคะอีฟใช้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วค่ะขวดนี้สองร้อยห้าสิบบาทใช้ไปยังไม่ถึงคอยังหมดอยู่แค่นี้นะคะคุ้มมากค่ะอย่างที่บอกนะคะเราไม่รู้ว่าเชื้อโรคจะมาทางไหนเราก็กันได้ทุกทางเท่าที่ทำได้ค่ะพกแมสพกเจลฉีดสเปรย์กระชายขาวเข้าไปด้วยยิ่งดีค่ะ